ผมวันนี้อยู่กับช่องบาลุ Channel นะฮะ นี่ก็อยู่ในครัวของบ้าน บาลุ Channel นะครับผม ก็ ครัวนี้นะครับผมสร้างเมื่อตอน2 เดือนที่แล้วนะครับผมอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ากล้องมา นี่ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ นะฮะก็ นี่เป็นครัวของบ้านผมเองนะฮะ
อันนี้ครัวนะครับ
ครัวนะครับผม
เดี๋ยวให้ดูสระน้ำเต็มๆมีสระน้ำด้วยนะครับ
แล้วก็ มีสระน้ำด้วยนะทุกคนไงอ่ะ จริงฮะ
อันนี้นะครับนี่นะครับสระน้ำแต่สกปรกไปหน่อยนะครับ
นี่ฮะอยู่นี่ฮะ นะฮะ
เพราะไม่ได้ไปเล่นนะครับ
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะฮะคลิปหน้านะครับผม
เดี๋ยว รอคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมาล้างสระน้ำแล้วก็จะมาเล่นด้วยนะครับ
จะ มาล้างให้ดูเลยนะทุกคน
เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูแล้วก็เล่นด้วยนะครับ
สวยเลยไหมทุกคนฮะ บ้านผมก็สวยนะทุกคนก็ถึงมันจะเล็กไปหน่อยแต่มันสวย
ใช่ครับ
โอเค
นี่ครับให้ดูเต็ม
ทุกคน
วิวครับ
บอกไปตรงนี้ก็จะเป็นที่เราถ่ายเมื่อวันก่อนนะฮะ
ครับ
ครับผม ก็นะฮะ อ่ะมานั่งหน่อยมานั่ง นะฮะ
นั่งหน่อยนะครับ
นี่ครับผมมีโต๊ะด้วยนะเขาเรียกว่าโต๊ะอะไรนะ
โต๊ะกินข้าวนะครับ
โต๊ะหินนะหินอะไรสักอย่างนี่ฮะ
ครับโต๊ะหินนะครับ
ครับผมโครงสร้างทั้งหมดของครัวนะฮะผม มันจะทำด้วยจากเหล็กนะฮะนั่นน่ะเห็นไหมครับทุกคนนั่นน่ะเหล็ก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 หมดเลย
นี่นะครับ
ครับผมแล้วก็มีอิฐผสมตรงกำแพงนะฮะผมครับผมแล้วก็มีกระเบื้องตรงนี้นะฮะทุก นี่ครับผมในที่มันมีร้านลิ้นชักอะไรตรงนี้นะครับผม
นี่ครับคือนี่นะครับ
พ่อ ผมเป็นคนทำเองนะทุกคนอ่ะไปดูใกล้ๆกันทุกคนปะ
เตาแก๊สนะครับ นี่
มาดูใกล้ๆกันเลย
อันนี้เตาแก๊สนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ซิงค์น้ำล้างจานนะครับ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ตรงนี้
อันนี้ที่เก็บของนะครับ
อ๋อ มาตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของพวกอาหารกินนะครับ
อ๋อเหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันนะครับ
โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไมโครเวฟ
เตาแก๊ส นะฮะ
นะครับแล้วหม้อหุงข้าวน้ำตาลทราย
ข้าวแล้วอันนี้ก็ อ่าฮะ
นะครับ ที่กันครับ
มี ที่กันกระเด็นฮะทุกคน
ล้างจานนะ ล้างจานแล้วก็มีพวกอุปกรณ์การกินนะครับ
ออนโหเต็มเลยฮะทุกคนโห
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าตู้ซักผ้านะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับใหญ่
นะฮะตู้เย็นใหญ่มากทุกคน
นะครับ
ประมาณ20,000 กว่าบาททุกคน
โอเคครับ